งงเลย
เร็วๆอ่ะ3 2 1
ฮั่น สวัสดีครับวันนี้เราจะไปกินซูชินะครับร้านดังแถวอุดร
ร้านไหน
เดี๋ยวร้านไหนเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะถามเขาเลี้ยงกัน
สวัสดีค่ะ ถ่ายแล้ว
ถ่ายละไปร้านไหนอยู่เนี่ย
Food and Hood ค่ะ ยังไม่เคยไปเลยครั้งแรก
เออ เราไปกินเนื่องอะไรเนี่ย
อะไรวะ <laughs>
เนื่องอยากไปกินนะสิ
นึกอยากจะกิน
พูดอะไรกับคนดูหน่อยที่หายไปแบบอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ถ่ายเลย
ก็เก็บเงินมากินซูชิอยู่ครับ
ใช่เหรอ
ได้ลืมไปพี่เมโลเลี้ยงอะ เราไปเปิดหน้าร้านด้วยพี่ ผมเริ่มเบื่อผมงงมาก
เผื่อจะตอนนี้แหละ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไม่รู้เหมือนกันนะเอาจริงก็
รู้สึกยังไงบ้าง
ถามว่าคนนี้ดีค่ะ <laughs> อาทิตย์ที่แล้วทำไมไม่มีคลิปลง
จบได้2 อาทิตย์แล้วปะ
3 อาทิตย์แล้วหรือเปล่า
อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ลงอาทิตย์เนี้ยก็ไม่ได้ลงอีก ก็เลยมาถ่ายนี่แหละเออไป
ลงอาทิตย์หน้า
อะไรนะ
โจขั้นไหนนะ
ไปกับเม่นนะ
โอเค
อะไรนะคิด
ลากขึ้นมา โอเคทุกคนครับ ไม่รู้จะพูดอะไร
กินสั่งด้วยกันก็ได้มันเยอะมาก
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแล้วครับหน้ามืดมากตอนนี้ ยังมาไม่หมดทุกคนนะครับโอ้โหหน้ากูดำมากเลยสัส คนนั้นกำลังเลือกอาหาร นี่เรากินอะไรราคาแบบ799 บาทนะครับอยู่ที่ร้าน อะไรนะ Wood
Wood and Hood
and Hood นะครับ
มันมีตามราคานั่นแหละ
ไหน
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่วะ
เนี่ยตอนนี้คนยังมาไม่ครบนะครับ ต้องถ่ายรูปกันอยู่ครับผม จริงๆคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรนะครับแต่อยากถ่ายเฉยเพราะว่าเราไม่มีคลิป ถ่ายมาน่าจะ สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์ที่2ใช่ป่ะ อันนี้ มากันครบแล้วนะครับผมมาครบแล้วครับ
สั่งได้เลยเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เกี่ยวบอสไปถามว่ามึงไปโดนอะไรไปเพ้นมาไง เพ้นมา
เกียรตอนนี้มาครบแล้วพี่แต่ตอนนี้ คุยกับใครวะเนี่ย
เยอะเกินสั่งไม่ได้คนอื่นสั่งก่อนจะกินด้วย เกินไป
รายการอาหารทั้งหมด 106 รายการนะครับเลือกแบบ
เฮ้ยอันนี้ได้ เม่นอันนี้
เลือกกันให้หมด
ไอ้เหี้ยเจ๊ตักมีหอยด้วยหอยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีกุ้งแบบกุ้งอะไรนะ
เอาเลย
กุ้งย่าง
จัดเลย นี่น้ำเราต้องไปเอาเองใช่ไหม ผมเอาชามะนาวแล้วครับ
ข้างๆแบบ
ต้องบอกว่า กล้วย น่าจะไม่เปรี้ยวเนี่ยแหละ
ขอกรรไกรด้วยครับ
ตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารไปแล้วนะครับแต่รออาหารมานะตอนนี้
อะไรเนี่ยมันชัวร์
รอ หมายถึงว่า
ดูตะเกียบ ซึ่งตะเกียบญี่ปุ่น เพิ่งเคยใช้ครั้งแรก
มีอะไร มีอะไรให้ตกใจ
เพิ่งเคยใช้ ส่วนอาหารมาแล้วครับ
สปาเกตตี้สปาเกตตี้
นี่ของใคร
ใครสั่งไอติม
เออ
มันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันกลิ่นไม่ไหม้วะ
รอมันเต็มโต๊ะก่อนไหมค่อยถ่าย ไม่ของใครก็กินไปเถอะ
ต้องรอเต็มโต๊ะก่อนใช่ไหม
หมดก็สั่งใหม่แค่นั้นเอง
ลูกอ่อนสั่งอะไร
ลองดูนะ
เอาแบบ เขาอยากขายเขาก็เอามาลง
น่าจะ
เออ
แบบ ปลาทูน่า ส่วนไหนไม่รู้ ข้ามอีกแล้ว
ชอบกินกุ้งไหม อร่อย ผมไม่เคยกินรสชาตินี้ที่ไหนเลยอ่ะ
โยเป็นไงบ้างครับโยเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
ชอบเมนูไหนครับ
นี่มีโรรีวิวอะไรสักอย่าง
ชอบอันนี้ครับซาชิมิแซลมอน อุ้ยหอยนางรมของใครวะ
จัดดิ
จัดดิ
มีตัวเดียวด้วยนะ
จัดดิ
สั่งมาเพิ่มแล้วใช่ไหม
เป็นรีวิวให้เป็นรีวิว
เม่นเอาเลยเม่น
ให้รีวิวหน่อยครับ
ไม่จัดเลย
ถ้ารีวิวปุ๊บกูเริ่มไม่ละไม่เอาเลย
เอาเหรอ
ไม่เอาเลย
คุณต้องทำยังไงวะ
ต้องรีวิวไง การซดหอยนางรมครั้งแรก
เฮ้ยนี่มันอะไรสด
ครับวันนี้เราจะมารีวิวหอยนางรมนะ ตัวละ120
เจ็ดเท่ ใส่ถั่วด้วย
หมดแล้ว
ใส่ข้าวโพด อร่อย
กูยังพูดไม่ได้กูจะเล่นมุกอะไรวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่เลยเพิ่งกิน
ไม่เอาไม่หาตอนกินหนีน่าเกลียดเอา
เฮ้ยไม่เป็นไรได้
ยูทูบเบอร์
ทำใหญ่ๆกินเลย
บอกมันจะไม่ตัดออก
ไม่ตัดไม่เป็นไร
มันจะแกล้งเรา ไม่เอา
แก ไม่ถ่ายนะไม่ถ่ายนะ
แต่ทุกคนก็จ้องมา ไม่มิง ไม่เอา
โอ้โห
เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวเราสั่งเพิ่มไปอีก2นะเดี๋ยวเอา101ออกดิเอา101ออกก่อนนะพี่
รับหน่อยรับหน่อย
โอ้ยแน็ก
เอา101ออกขีดเป็นจาก2เป็น1กันด้านล่าง ไปทำนี้
อะไรจากร้อย
จากร้อยโหกูต้องขาย
ซาชิมิ
และนี่ก็คือชุดซาชิมิปลารวนสุดพิเศษ พอได้เห็นแล้วก็น้ำลายไหลกันเลยทีเดียว
ขาดช้อนใหญ่ตัก
นี่คือสีหน้าคนที่อิ่มแล้วนะครับ
กำลังนึกถึงความหลังอยู่ ไม่ได้แล้วกำลังนั่งนิ่งอยู่กล้องมาจากไหนวะ
โยมือมา
พี่เป็นทหารต้องกินวาซาบิได้อยู่แล้ว อีกแล้ว
เดี๋ยวเป็นอาหารนะ
คอนเทนต์
ไม่ไหวนะ
ขึ้นได้นะพี่ลองดู
เฮ้ยใจเย็น
พี่นิวลองเหยียบด้านล่างดู
ไป
ด้านล่างมันเหยียบได้
นั่งเลยวะ
หาเรื่องเสียเงิน พี่ปิดคลิปเลยเดี๋ยวผมปิดพื้นอยู่ด้านหลัง
ก็จบไปแล้วนะครับ
เอาปิดคลิปดิ วิดพื้นเป็น background
ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นคลิปสั้นๆของพวกเรานะครับ เช่นเคยจริงก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรจริงๆเราก็มากินข้าวเฉยวันนี้
ให้คลิปหน้าถ่ายอะไรก็
สำหรับใครที่สนใจเสื้อนะครับสั่งซื้อได้ที่
สั่งซื้อได้ที่ทัก เฟซผมเลย
ตัวละเท่าไหร่นะ ตัวละ500
แล้วจะแอบไปขาย อันนี้ก็มีเสื้อเอามาแจกแต่ไม่รู้จะแจกไงดูรอติดตามช่องทางนะครับอิ่มมากครับวันนี้ ไปปิดกับน้องโยเลยครับผมน้องโยทุกคน
ปกติผมจะเป็นคนเปิดมากกว่าครับ หมดแล้ว ไปดูบินไหมครับดูบิน
ดูบินเหรอ
ดูบินต้องดูบนท้องไป
ทุกคน
ไม่เอาว่าเอาบินไปก็ได้
เท่าไหร่ครับทั้งหมด เฮ้ย500 บาทไม่ใช่นี่เงินทอง
โอ้ย
อีก10 บาท
ทุกคนครับ ทุกคนครับ1 2 3
ขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็น่าจะจบประมาณเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนู้นนะครับ
ฮะคลิปนี้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ
ฝากร้านฝากร้าน
เย้
ชื่อร้านนะครับ Wood and Hood นะครับผมมากินได้ครับอาหารอร่อย พนักงานเยี่ยมครับผม
พนักงานก็ดีครับเฮ้ย
มาถึงบริการดี
ใช่บริการดีเยี่ยมเลย
เขาบริการยังไงครับ
เฮ้ย
เขามาเสิร์ฟครับ
คิดดีไม่ได้เลย